เข้าใหม่โคตรสวยกับเจ้า NISSAN TEANA ปี สองพันสิบหก เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ XL เลขไมล์น้อยมากเพียงแค่ เจ็ดหมื่นสองพัน กิโลเองครับ ออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ล้านสี่โคตรแพงเป็นมือ สอง วันนี้ขายเพียง สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์โคมเดิมจากโรงงาน กระจังหน้าโครเมียมดีไซน์สวย ไฟตัดหมอกมีมาให้ สอง จุด ล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานปี สองพันยี่สิบสี่ พร้อมดิสเบรกสี่ล้อ ไฟเบรกฮาโลเจนโคมไฟใส่กลิ้ง กล้องมองหลังมีมาให้ครบ ชุดแต่งท่อคู่ทรงสปอร์ต ด้านหลังกว้างเก็บของได้เยอะ เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่อยู่ครบ พวงมาลัย multifunction พร้อม cruise control หน้าจอเดิมฟังก์ชันมีครบ แอร์ออโต้หน้าจอดิจิตอล เกียร์ออโต้หุ้ม Kevlar เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าคู่หน้า ด้านหลังกว้างนั่งสบายมีแอร์หลัง ภายในสวยใหม่ป้ายแดงออปชั่นจัดเต็ม memory เบาะมีมาให้ สอง จุด ม่านหลังไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์รอบคัน เครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี ไม่เคยติดแก๊ส น็อตไม่เคยถอดโครงสร้างเดิมจากโรงงาน ซุ้มหัวโช้คเดิมรอย คิว ซี อยู่ครบ ฝากระโปรงเดิมสติ๊กเกอร์อยู่ครบ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ หกพัน บาทเองนะครับ ซื้อสดไม่ต้องเสีย VAT ซื้อผ่อนฟรีดาวน์เลยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยเป็นรถบ้านมือเดียวครับ เล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างเลยครับ ไม่พอเรารับประกันโครงสร้างว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมานะครับ ถ้าใครชอบคันนี้นะครับผมรับประกันเพิ่มเติมให้เครื่องเกียร์ หนึ่ง ปีหรือว่า หมื่น กิโลครับ ถ้าชอบสนใจโทรมาเลยครับ